ดีไปก็เป็นพม่า
พม่าพัตตะบองใช่ไหมครับหรือที่ไม่ใช่
ไม่ใช่คนละที่กัน
คนละที่
ที่นี่ด่านเจดีย์สามองค์นี่ที่เขาเรียกพญาตองสู
อ่า
ด่านเจดีย์สามองค์
<laughs> ใช่
ต้องไปประมาณสามสิบโล
อืม
เนี่ยถ้าน้ำขึ้นเต็มที่ธงข้างบนนี่แหละ
โอ้
ขาดหมดแล้ว
แสดงว่า
ข้างข้างล่างนี้ก็เป็นถ้าน้ำลงนี่เป็นวัดเลยใช่ไหมคะ
ครับครับ
เขาเป็นพื้นดินทั่วไป
พื้นดินเลย
อืม
นี่เหลือประมาณสองเมตรกว่าแล้วถึงพื้น
อืม
อ๋อมันไม่ลึกมากใช่ไหมครับ
สองเมตร
นะ
เออก็ประมาณนี้เนาะประมาณ
น้ำลงช้าครับ
อืม
กี่ปีกี่ร้อยปีแล้วคะเนี่ย
ก็สามวัดเนี่ยสองวัดเนี่ยนานสุดก็เกือบร้อยเลย
อืมวัดนี้อะคะ
เหมือน
ก็สองวัดเนี่ย
เออสองวัด
วัด
อืม
รวมกัน
วัด สมเด็จไอ้วัดศรีสุวรรณกับวัดวังวิเวการาม
อืม
อันนี้วัดศรีสุวรรณ
ครับเมื่อกี้วัดสมเด็จ วัดศรีนี่ก็อยู่ตรงที่เราลงเรือที่มีสะพานแดงฝั่งนี้
อืม
ยังมีวัดสมเด็จก็อยู่หน้าถนนใหญ่ที่มีพระนอน แต่วัดวังวิเวการามก็ย้ายไปอยู่นู่น